สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมาลิน วรรณวงค์ จะมานำเสนอสาระนิพนธ์เรื่อง ภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารที่ส่งผลต่อประสิทธิผลการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งศรีเมืองอุบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งค่ะ สำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ก็คือจากผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าคะแนนเฉลี่ยด้านการออกอ่านออกเขียนได้ และการอ่านรู้เรื่องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสี่ห้า ขณะที่ผลการทดสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ซึ่งทั้งสองระดับยังมีคะแนนต่ำกว่าร้อยละห้าสิบตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็จะมีอยู่สามข้อนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งศรีเมืองอุบลค่ะ สอง เพื่อศึกษาประสิทธิผลการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่ง และสาม เพื่อศึกษาภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารที่ส่งผลต่อประสิทธิผลการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษาค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นก็คือภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็ตัวแปรตามประสิทธิผลการบริหารงานวิชาการ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะสำหรับประชากรได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนที่ปฏิบัติงานในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งศรีเมืองอุบลนะคะจำนวนห้าโรงเรียน รวมประชากรทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ และกลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนจำนวน สองร้อยสอง คนค่ะการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งศรีเมืองอุบลนะคะ โดยรวมและรายด้านอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่ง และ เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านนะคะ เรียงอันดับจากมากไปหาน้อย สาม ด้านก็คือ หนึ่ง การทำให้บุคลากรเป็นผู้นำตนเอง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองหก และ เอส ดี ศูนย์จุดหกเก้า ค่ะ และ สอง ด้านการสร้างรูปแบบความคิดทางบวก สาม การเป็นแบบอย่างให้บุคลากรเป็นผู้นำตนเอง และด้านที่อยู่อันดับสุดท้ายคือ ด้านอำนวยความสะดวกให้เกิดภาวะผู้นำในตนเอง โดยการให้รางวัลและตำหนิอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ดังตารางนี้นะคะ สรุปผลการวิจัยนะคะ พบว่า หนึ่ง ภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งศรีเมืองอุบลนะคะ โดยรวมและรายด้านอยู่ในระดับมาก เรียงลำดับสูงสุดได้แก่ ด้านการทำให้บุคลากรเป็นผู้นำตนเอง และอันดับสุดท้ายนะคะ ได้แก่ด้านอำนวยความสะดวกให้เกิดภาวะผู้นำตนเอง โดยการให้รางวัลและตำหนิอย่างสร้างสรรค์ สอง ประสิทธิผลการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งนะคะ โดยรวมและรายด้านอยู่ในระดับมากค่ะ เรียงลำดับสูงสุดได้แก่ด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และอันดับสุดท้ายได้แก่ด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา สาม ภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารที่ส่งผลต่อประสิทธิผลงานวิชาการของสถานศึกษา ตัวแปรที่มีอำนาจพยากรณ์มีทั้งหมด สาม ด้านค่ะ ประกอบไปด้วยด้านทำให้บุคลากรเป็นผู้นำตนเอง ด้านการกระตุ้นให้บุคลากรตั้งเป้าหมายด้วยตนเอง และด้านการสร้างรูปแบบความคิดทางบวกค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษา เชิงคุณภาพเพิ่มขึ้น เพื่อเสริมสร้างการวิจัยและพัฒนากระบวนการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการศึกษาที่มีมิติหลากหลายเชื่อมโยงกับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนการสอนค่ะ สอง ควรทำการวิจัยพัฒนารูปแบบการพัฒนาผู้นำภาวะชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆค่ะ และ สาม ควรนำภาวะผู้นำชั้นยอดของผู้บริหารสถานศึกษาในด้านที่ต่ำที่สุด เพื่อมาดำเนินการวิจัยในรูปแบบวิจัยที่สามารถช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาของผู้บริหารสถานศึกษาให้สามารถส่งผลต่อการบริหารวิชาการที่ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ประจำวิชาที่ได้รับฟังการนำเสนอสาระนิพนธ์อย่างสูง และดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ